ท่านผู้ชมครับตอบโจทย์วันนี้จะคุยกันต่อว่าทำไมเชคสเปียร์จะต้องตายไปกะจากการรับชมของผู้ชมชาวไทยคือภาพยนตร์เรื่องเชคสเปียร์ Must Die ได้ถูกแบนนะครับวันนี้จะคุยกันต่อว่าทำไมเริ่มที่คุณอิงก่อนครับว่าทำไมภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงถูกแบนฮะคิดว่ายังไงฮะ
เราไม่ได้เห็นว่ามันจะต้องแบนนะคะแล้วต่อก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปต่อว่าว่าแหมกรรมการเต่าตุนอะไรประเภทนั้นที่คนด่ากันอยู่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
สามท่านไม่เซ็นนะคะไม่เซ็นอันนี้ต้องต้อง
ครับ ไม่ใช่เอกฉันท์
บอก ไม่เป็นเอกฉันท์ค่ะเกือบเอ่อจากเจ็ดท่านเนี่ยคือมีกรรมการหก
ครับ
แล้วก็ท่านประธานคนหนึ่งแล้วสาม สามท่านไม่เซ็น
ปกติเวลาเขาจะเซ็นเซอร์ภาพยนตร์เขาจะบอกผู้สร้างว่าเอ๊ะให้ตัดฉากนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ออกเพื่อให้ภาพยนตร์ได้ฉายได้กรณีเรื่องนี้มีการบอกไหมฮะว่าฉากไหนล่อแหลมฉากไหนอันตรายฉากไหนทำลายศีลธรรมอันดีงามและความมั่นคงของประเทศ
ค่ะมีพูดแบบแปลกๆนะคะอันนี้จริงๆต้องคุยกับผู้อำนวยการสร้างนะคะคุณมานิตเพราะแกเป็นคนที่ได้เจอกับเซ็นเซอร์เพราะว่ากองเซ็นเซอร์นี่ดูถึงสามรอบ
ครับ ครับ
นะคะซึ่งก็เหลือเชื่อนะคะแล้วก็ มาไม่ไม่ยอมออกมติไม่ออกมติไม่ออกมติจนกระทั่งหนึ่งชั่วโมงก่อนจะหมดเส้นตาย เอ่อ สิบห้าวันนะคะเอ่อแล้วดิฉันนี่เข้าไปแค่วันสุดท้ายเท่านั้นเอ่อ แล้วแต่ที่เท่าที่ฟังจากคุณมานิตด้วยอะไรอะไรที่เล่าคุยกันมาก่อนหน้านั้นเนี่ย มัน แปลกๆเช่นป้ายประท้วงเป็นประเทศสมมุติทำไมป้ายประท้วงเป็นภาษาไทย เออมานิตเขาก็บอกว่า มันเป็นหนังไทยทำให้คนไทยดูเขาบอกแต่พูดภาษาไทยนี่บอกพูดภาษาไทยได้ไม่เป็นไรแต่ภาษาที่เขียนในแผ่น ประท้วงเนี่ย ต้องให้ไปคิดค้นตัวอักษรอะไรใหม่มาคือ อันนี้มันก็ประหลาดนะฮะมันฟังดูเออ สร้อยคอนางเอก เอออันนี้เป็นเออบลูไดมอนด์ใช่ไหมเออมัน แปลกๆอ่ะนะฮะเออส่วนพอถึงพอมาถึงมันไม่ใช่เลยนะคะต้องรีบบอกไว้ก่อนเลยแล้วซึ่งตอนแรกเราแกก็ไม่เข้าใจว่าคุณพูดถึงอะไรคุณไปถึงไหน พอถึงตอนดิฉันเนี่ยมาเจอเช่นกรรมการคนหนึ่งพูดอย่างนี้เลยคุณต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองใช่ไหม
ฮะ
อย่างนี้เลยนะคะเราก็
คือแม็กเบธมันจะไปเปลี่ยนแปลงการปกครองได้เหรอฮะ
หนังผีทุนต่ำนะคะทั้งหมดแล้วเนี่ยที่คุณกำลังพูดอยู่เนี่ย คุณมานิตแกยังจะพูดเลยบอกว่าเอ๊ะอาจารย์ธีรยุแกใส่เสื้อกั๊กตัวหนึ่งแกพูดสามคำก็เป็นข่าวเต็มไปหมดแล้ว เรานี่มานั่งเพียรต้องมาทำหนังกันเป็นหนังผีทุนต่ำเนี่ยจะต้องไป อะไรถึงขนาดนั้นเพื่อจะเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือเพื่อ อะไรก็ตามเนี่ยฮะที่เขามานั่งกล่าวหาให้ คนตอนนี้เราสามัคคีกันมากเลยเหรอคะโดยไม่มีหนังเรื่องนี้นี่ถามหน่อย
ฮะ
นะฮะก่อนก่อนโดนเซ็นเซอร์นะคะก่อนโดนแบน ใน YouTube หนังตัวอย่างเราเนี่ยดิฉันก็รีบดูเลยในรถตอนนั้นมาก็รีบดูเลยก็เจ็ดเก้าศูนย์สอง เจ็ดพันเก้าร้อยศูนย์สอง viewer เช้ารุ่งขึ้น สองหมื่น กว่าตอนนี้ เมื่อวานนี้ดู แปดหมื่น อะไรก็ไม่รู้แล้วคือกว่าสิบเท่า อันนี้ไม่ใช่เราทำนะฮะ คือ ถ้าคุณปล่อยให้เราฉายไปตอนนั้นนะฮะก็อย่างเก่งก็ได้ฉายโรงเดียวที่เป็นโรงแบบหนังศิลปะอย่างนี้นะฮะเอ่อคนดูของเราโดยแท้จริงก็คงมีแค่นั้นนะฮะไอ้เจ็ดพันเก้าเนี่ยนะฮะเอ่อแต่ทีนี้คุณทำให้คนที่อยากจะดูนี่มันเพิ่มไปเกือบแสนแล้วอันนี้คุณทำไม่ใช่เราอะ
ครับ อาจารย์สกุลทำไมหนังผีทุนต่ำตามคำของคุณอิงเนี่ยถูกแบนทำไมเป็นข่าวไปทั่วโลกฮะ
ครับ เพราะมันเป็นเชคสเปียร์แหละครับแต่มันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นภาวะที่สมเหตุสมผลนะครับ
ครับ
ผมว่าอย่างที่คุณอิงบอกแหละครับการเรียนรู้ในเรื่องนี้มันมีมากทั้งคนศรัทธาหรือไม่ศรัทธาก็ตามแต่แต่นี่ก็คือวรรณกรรมที่มันเป็นวรรณกรรมชิ้นเอกครับแค่เห็นชื่อเนี่ยมันก็บอกแล้วว่ามันจะไปแบนอะไรถึงแม้ว่ามันจะมีบริบทย่อยอะไรบางอย่างที่รองรับอยู่แต่มันก็เป็นเชิงชั้นในการเขียนบทซึ่งมันไม่มันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยนะครับ คนพยายามจะโยงจับไปโน่นจับไปนี่ตามมิติของที่ที่ที่กองเซ็นเซอร์ทำ ก็อย่างว่าแหละครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันได้วิพากษ์สังคมมันได้วิพากษ์การเมืองมันได้สะท้อนถึงอำนาจทางการเมือง เอ่อเมื่อไหร่เรื่องแบบนี้ก็ไม่สามารถจะฉายในบ้านเราได้ผมคิดว่านี่คือความคับแคบอย่างมากนะครับในทางในทางทัศนคติในเชิงโลกทัศน์หรือในเชิงชีวทัศน์ก็ตามผมว่าศิลปะไม่มีทางเติบโตได้เราจำเป็นที่จะต้องจะต้องอะไรล่ะครับจะต้องทำตามกรอบที่เขาวางเอาไว้ซึ่งกรอบที่เขาวางเอาไว้ในประเทศเราคุณพิโยก็ย่อมรู้ว่ามันคือกรอบของความเปราะบางมากที่ทำให้สังคมนั้นไม่เข้มแข็งเลยอ่อนแอเลยอยู่กับความไร้สาระอยู่กับความอยู่กับความที่รู้สึกว่ามันมันไม่สามารถจะประเทืองปัญญาอะไรได้แต่พออะไรบางอย่างที่ไปสร้างเสริมภูมิปัญญาหรือปลูกสร้างเมล็ดพันธุ์ที่งดงามที่จะงอกงามขึ้นในทางแสงสว่างทางปัญญาขึ้นนั้นกลับถูกทำลายอันนี้จึงจึงเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่คนต้องเข้าใจนะครับว่า ภาวะทั้งหมดนี้มันไม่ควรเกิดในสังคมอารยะอย่างเราสังคมที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยและมีเสรีภาพเพียงแค่การพูดจาในลักษณะแบบนี้เพียงแค่หนังเรื่องหนึ่งที่สะท้อนบทบาทอะไรบางอย่างให้ออกมาให้เห็นด้วยจินตนาการนะครับ imagery ด้วยจินตภาพที่สำคัญของเชคสเปียร์ หรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นก็ตามแต่นะครับภาวะที่สะท้อนของการ เซ็นเซอร์หนังหรือศิลปะทุกๆแขนงเนี่ยผมว่ามันเป็นมันเป็นภาวะที่อ่อนด้อยมากเพราะว่าศิลปะนั้นมันมีมันมีการปลูกสร้างจิตวิญญาณของมันอยู่แล้วอันนี้คือความบริสุทธิ์ที่งดงามที่สุดบ้านเราถูกเซ็นเซอร์เรื่องนี้ผมก็ถือว่านี่คือความคับแคบครับมันเป็นความคับแคบของคนเพียงไม่กี่คนที่เกิดขึ้น
อาจารย์เล่นด้วยแล้วคงมีโอกาสได้ดูฉบับเต็มด้วย
ครับ ครับ
ถามอาจารย์ตรงๆอาจารย์ดูแล้วคิดว่าทำไมภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงถูกแบนฮะ
ครับ ถ้าผมจะคิดนะครับมันง่ายอยู่คำหนึ่งก็คือว่ามันมีคำว่า get out มีคำว่า get out ซึ่งจะไปพ้องเหมือนกับ กับถ้อยคำใช่ไหมครับหรือคำกู่ตะโกนในยุคสมัยหนึ่งแต่ผมว่านี่คือภาวะที่มันซ้อนซ้ำได้คำว่าจริงดิชิมิอะไรพวกนี้มันก็ซ้อนกัน <laughs> นี่เราไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นการเลี่ยงบาลีนะครับแต่ผมว่านั่นมันเป็นภาวะหนึ่งที่ว่าเราก็ต้องใช้ศัพท์ตรงนั้นออกมาในภาวะหนึ่งตรงนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ชัดที่สุดที่ผมผมคิดที่เป็นแบบนั้นแล้วก็ถูกดึงไปถึงมิติทางการเมืองต่างๆนานาซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นบทสะท้อนในในเชิงการละครเท่านั้นเองคือละครซ้อนละครอยู่และปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับอาจารย์เชิญฮะ
ครับ
ค่ะ คือที่ฉันพูดในฐานะคนที่ไม่ได้ดูหนังนะคะเพราะว่าเขาถูกแบนไปเนี่ยก็เลยไม่ได้ดูความจริงอยากดูเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเมื่อกี้หลังจากที่ฟังแล้วเนี่ยแล้วก็ย้อนกลับไปนะคะถึงตอนที่คุณพิโยถามว่าการตีความทำไมละครถึงไม่ถูกแบนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะดิฉันคิดว่าคงเป็นเพราะว่าเรื่องเดียวกันเนี่ยนะคะแต่ว่าดิฉันทำในลักษณะ ของ ศตวรรษที่สิบเอ็ด สกอตแลนด์นะคะคือเรียกว่า authentic นะคะในลักษณะที่ดิฉันไม่ได้ไม่ได้ถือว่าการละครที่ทำเนี่ยเป็น
ครับ
adaptation นะคะเป็นการดัดแปลงดิฉันทำตรงตรงเชคสเปียร์อย่างนั้นคือโอเคมีมีตัดนะคะมีตัดซึ่งแน่นอนเอ่อการทำละครทั้งหลาย production ทั้งหลายเนี่ยเราตัดกันอยู่แล้วดิฉันตัดไปประมาณหนึ่งในสามเห็นจะได้จริงๆแล้วละครเล่นแค่สองชั่วโมงกับอีกสิบห้านาทีเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งว่าตอนแรกเลยที่จะต้องเลือกว่าจะเลือกว่าแม็กเบธเนี่ยเป็นแม็กเบธของยุคอลิซาเบธนซึ่งเป็นยุคที่เชคสเปียร์เขียนบทละครนั้นขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั่วโลกเขาก็ทำกันนะคะคือเชคสเปียร์ก็เขียนไม่แม้กระทั่งว่าจะเขียนให้เป็น ศตวรรษที่สิบเอ็ดของสกอตแลนด์เนี่ยนะคะเชคสเปียร์อยู่ศตวรรษที่สิบหกนะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าไม่เอาคือตอนแรกเนี่ยมันเป็น choice หลายหลายอย่างจากองค์ประกอบปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยคือมองไปแล้วนี่ที่ดิฉันเลือกยุคกลางเนี่ยนะคะเพราะว่ามันเถื่อนมันดิบและมันนองเลือดมันมันเป็นยุคซึ่งผู้คนทำกระทำการลักษณะแบบนั้นได้ แต่ว่า เอาเข้าจริงแล้วนะคะ ถ้ามองสะท้อนย้อนกลับไปเนี่ยดิฉันคิดว่าเรื่องนั้นเนี่ย เรื่องธรรมชาติของมนุษย์มันก็มีลักษณะความเป็นสากลอยู่ดีไม่ว่ายุคไหน สมัยไหนมันก็เกิดขึ้นอีกนั่นแหละทั้งทั้งที่ เรื่องดั้งเดิมเองซึ่งจริงๆแล้วเชคสเปียร์แต่งขึ้นหลายอย่างคือมีเค้าโครงจากเรื่องจริงนะคะแต่ก็บิดจากเรื่องจริงไปมากพอสมควร
ครับ
ค่ะตอนนี้คงขอพูดแค่นี้แหละค่ะ
ครับทีนี้ฟังจากอาจารย์นพมาศว่ามาเนี่ยเหมือนกับว่าทำจากบทละครจริงๆตรงไปตรงมาแต่ว่าเชคสเปียร์ must die หรือเชคสเปียร์ต้องตายเนี่ยถ้าได้ได้มีโอกาสชมเนี่ยมันมีการพาดพิงการเมืองร่วมสมัยโดยเจตนาหรือไม่เจตนาหลายต่อหลายเรื่องมีการพาดพิงล้อเลียนท่านผู้นำมีการเกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์ในภาพยนตร์นะฮะ มีการเกี่ยวข้องกับผู้ชุมนุมทางการเมืองมีการใช้ความรุนแรงประเด็นเหล่านี้น่าจะมีส่วนมากน้อยแค่ไหนในการทำให้หนังถูกแบน
คุณต้องเข้าใจนะคะว่าหนังเนี่ยมันทำยังไง
ครับ
โดยเฉพาะหนังที่ควักกระเป๋าทำกันเอง แล้วก็ได้ช่วยจากรัฐบาลสามล้าน คือ หนังเนี่ยมันไม่ได้ว่าลุกขึ้นมาทำแล้วฉันจะออกแบบเป็นแบบนี้ให้ครอบกับสถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่นะคะคือดิฉันก็เคยทำสารคดีทำสารคดีนี่ก็อีกเรื่องเราก็ชูกระจกเฉยๆแล้วไม่ต้องไปออกความเห็นก็ถ่ายไป แต่กรณีอันนี้เนี่ย งานศิลปะทุกชิ้นนะฮะในโลกที่เป็นงานศิลปะออร์แกนิกจริงๆนะฮะมาจากมันต้องมีรากอยู่ใน สถานการณ์ที่ปัจจุบันแล้วก็วัฒนธรรมที่มันอยู่ มันไม่ใช่ว่าเราทำให้เข้ากับสถานการณ์แต่สถานการณ์มาเชฟหนัง นะคะแล้ว ถ้าดิฉันทำหนัง เป็นสกอตแลนด์สมัยศตวรรษไอ้ไอ้ที่สิบเอ็ดจริงๆเนี่ยนะฮะ จะเอาเงินเท่าไหร่บะคะที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้หรือจะทำเป็นสมัยอยุธยาเนี่ยมันเป็นเป็นร้อยล้านนะฮะเรามีอยู่ห้าล้านอย่างเก่งอะฮะ เราจะทำยังไงอะฮะดิฉันถึงใช้ วิธีแก้ปัญหาโดยเขียนดิฉันเนี่ยเป็นคนไม่เขียนบทอะไรที่เราไม่มีปัญญาทำไม่มีเงินทำก็ไม่ต้องไปเขียนมัน เพราะฉะนั้นสงคราม ฆ่าแกงอะไรเนี่ยเอาให้มันไปอยู่บนเวทีซะ ก็ทำให้เป็นว่ามีคนเล่นละครอยู่ โครงสร้างหนังเราคือท่านผู้นำนั่งอยู่แล้วเราก็เห็นท่านนั่งร้องไห้อยู่นะคะ เราก็เหมือนกับว่า flashback กลับไปอดีตของท่านท่านกำลังนึกถึงตอนหลังจะเห็นว่านั่นเป็น moment ที่ วินาทีที่เพิ่งทราบว่าเมียตายแล้ว ย้อนกลับไปดูว่าชีวิตเรานี่ตัดสินใจอะไรมาบ้างถึงจึงมาถึงจุดนี้ นะคะที่มาถูกชาวบ้านไล่ที่เมียเสียสติตายแล้ว flashback เราใช้ ราวกับว่าขณะเดียวกันมีละครที่กำลังเล่นล้อเลียนท่านอยู่เป็นส่วนหนึ่งของการประท้วงนี้ เวลาเวลารบกันอะไรอย่างเงี้ย แทนที่ต้องมีรถถังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะคะงบแบบนี้เราก็ใช้ดาบถูกๆได้แล้วก็ฟันดาบกันบนเวทีในโรงละครได้เวลามีแม่มดมีอะไร special effect เราก็ไม่ต้องมากเกินไปนะคะเพราะว่าคนดูรับได้ คือเราต้องคิดตาม ขีดจำกัดของหนังเราด้วย และขณะเดียวกันหนังเนี่ย เอ่อตอนที่ถ่ายเนี่ยนะคะ เราก็โดนเผาบ้านเผาเมือง เราต้องหยุดไปสองอาทิตย์ เอ่อ ต้องเราก็วิ่งออกไปถ่ายภาพนะฮะโดยเฉพาะโรงหนังสยามที่มันมีหน้ากาก tragedy โศกนาฏกรรมกับละครตลกเนี่ยที่เป็นคู่กันแล้วมันไม่ได้ไหม อะไรมันเจ๋งและอะไรมันฟรีนี่ผู้กำกับระดับแบบรองเท้าแตะแบบนี้นี่คุณคว้าหมดนะดิฉันนี่ต้องคว้าหมดก็ไปถ่ายมาแล้วเอามาใส่ข้างหลังแม่มด อย่างมีเช่นมีอีกฉากหนึ่งนะคะแม่มดเหมือนกันมันเป็น green screen นะฮะจะเห็นเป็นน้ำท่วมเชี่ยวกรากนะฮะแล้วมีไอ้เข้ด้วยอันนี้คนต้องบอกโอ้โหนี่ล้อยิ่งลักษณ์ไง โทษทีนะคะไอ้น้ำตกเนี่ยดิฉันถ่ายตั้งแต่ปี ห้าไปถ่ายน้ำตกไนอาการาตอนที่เอาพลเมืองจูหลิงไปเทศกาลภาพยนตร์ตรอนโต แล้วคิดล่วงหน้าไว้เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องเอามาใช้ในเรื่องนี้ แล้วก็ไปถ่ายน้ำตกไนอาการาเพื่อสต็อกเก็บไว้เอามาใช้ในแม่มดโดยเราย้อมเป็นสีแดงเป็นลำธารเลือดนะฮะ อันนี้เป็นต้นนี่ก็ของเจ๋งของฟรีคือเราต้องวางแผนล่วงหน้าเราต้องคิดตอนที่น้ำท่วมนี่หนังเราอยู่ในห้องแลบถูกน้ำท่วมอยู่รอบเลยค่ะเราตัดเสร็จหมดแล้ว
ครับ
ไอ้แค่อะไรเราก็มีอยู่แล้วมันเกิดขึ้นคืออันนี้มันก็เป็นบังเอิญนะฮะ แต่ที่เขากลัวมากที่พูดถึงกันมากก็คือฉากว่าเหมือนหกตุลา อันนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ฉันคิดว่าชัวร์ๆเลยก็คือมันมีหลายมิตินะคะทุกการตัดสินใจเนี่ยเราต้องคิดหลายๆมิติเวลาผู้กำกับจะทำหนังเนี่ยอันหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่เกิดเหตุหกตุลาและภาพมันมาจากภาพถ่าย ของนีลยูเลวิช สำนักข่าว เอ พี ที่ได้รางวัลพูลิตเซอร์ที่เป็นนักศึกษาโดนแขวนคอแล้วก็คนถือเก้าอี้แล้วก็ตี
เก้าอี้ฟาดเข้าไปที่ศพ
แต่ ดิฉันเห็นภาพนั้นตอนนั้นเราก็เป็นวัยรุ่นแล้วช่วงเดียวที่เราเรียนแม็กเบธไม่รู้สิฮะมันก็คงเข้าไปอยู่ที่เดียวแฟ้มเดียวกัน แล้วที่มันช็อกเกี่ยวกับภาพนั้นมันไม่ใช่คนที่โดนแขวนคอแล้วคนที่ตีนะฮะอันนั้นมันก็มีทั่วโลกแต่ที่ช็อกคือคนดูที่มันยืนหัวเราะ มีเด็กๆด้วยยืนหัวเราะยืนเฮยืนเชียร์ มีคนยืนดูดบุหรี่มองเหมือนกับดูอะไรน่าสนใจอย่างหนึ่ง ถ้าคุณดูฉากนั้นถ้าคุณได้ดูหนังเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าโฟกัสในการถ่ายเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ศพไม่ได้อยู่ที่คนตีนะฮะแต่อยู่ที่คนดูเหล่านี้ เพราะ อันนี้เราอยากให้คิดเนี่ยฮะว่า ใช่นึกกลับไปสิตอนนั้นคนโดนปลุกปั่น เป็นบ้ามึงด่าพ่อกูมึงต้องตายใช่ไหมฮะอันนี้ไม่ใช่เชคสเปียร์นะฮะอย่างอื่นนี่เรา ค่อนข้างยึดติดแน่นเลยกับเชคสเปียร์เป็นทุกพยางค์เลย แต่ไอ้ตรงเนี้ย เพราะมันมันอะไรกันอยากให้คนเกิดสติว่าเราจะมาถูกปลุกปั่นกันเพราะว่าคนนี้มีพ่อคนนี้เป็นพ่อคนนั้นมีพ่อคนนี้เป็นพ่อแล้วก็จะต้องฆ่ากันตายหรือประชาชนเพราะถูกโฆษณาชวนเชื่อมานั่งปั่นหัว คือตรงกันข้ามกับที่จะให้เกิดความรุนแรงตรงกันข้ามกับที่จะให้เอ่อเกิดการแตกแยกคิดว่าหนังเรื่องนี้เราอยากจะให้คนนึกถึงสิ่งเหล่านี้ แล้วหกตุลาก็เกิดขึ้นโดยมีอ้างว่าชนวนอ้างเป็นละครเหมือนกัน
แต่ทีนี้ฉากนี้ในภาพยนตร์ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสได้ชมเนี่ยมันเป็นฉาก หก ตุลาจริง แต่ว่าคนที่ล้อมดูในภาพยนตร์เนี่ยมันมีความน่าสนใจคือว่าโพกผ้าคาดหัวสีแดงต้องการจะสื่ออะไรฮะ
ฮะ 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 ลิเกนี่เขาโพกผ้าแดงไหมคะเพชฌฆาต
แต่ทีนี้ว่าในการเมืองไทยมันมีความขัดแย้งของสีสองสี
ถ้าเขาโพกเดี๋ยวสิคะเดี๋ยวไม่ ดิฉันไม่มีสิทธิ์ใช้จานสีของจักรวาลเหรอฮะสีแดงคือสีของความรุนแรงลิเกเราก็ใช้กันมาคุณทักษิณมีสิทธิ์ใช้สีแดงอยู่คนเดียวเหรอฮะคือ ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วก็มีการมาพูดว่าอะไรไอ้ตัวพญายม เออใส่ฮูดสีแดงอะไรนี่ พญายมเนี่ยของฝรั่งเนี่ยเขาจะใส่ฮูดดำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่นี่ คุณหญิงแม็กเบธเนี่ยเราเรียกคุณหญิงแม็กเบธนะนะแกเรียกภูตผีแห่งฆาตกรรม ไม่ว่าพวกเจ้าจะสิงสถิตอยู่ณที่ใด ให้มาสิงสู่ตัวเขาใช่ไหมฮะ ถ้าภูตผีแห่งฆาตกรรมความตายแต่เป็นสีแดงคือความตายที่รุนแรง มันเป็นง่ายๆนะคะแล้วถ้า เบื่อสุดๆเลยค่ะเรื่องสีแดงสีดำเนี่ยอันนี้ให้ดูนะคะอันนี้วิลเลียมเชคสเปียร์อันนี้แม็กเบธฉบับของ
ครับ
Royal Shakespeare Company นะคะดูหน้าปกเขาใช้สีอะไร แล้วคุณดูคำนำนะคะ บรรทัดที่สองเลยประโยคที่สองอาจจะต้องอ่านประโยคแรกด้วยเพื่อให้เข้าใจ Macbeth is Shakespeare's shortest, quickest tragedy. Its colors are black and red. สีของมันสีของ Macbeth
ครับ
คือสีดำและแดงดูได้เลยนะคะ
โอเคฮะเดี๋ยวขอพักประเด็นนี้ก่อนเนื่องจากเวลาเหลือน้อยจะมาที่อาจารย์ต้นต่อไปว่าเอ๊ะตกลงท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองท่ามกลางความรุนแรงในสังคมไทยเนี่ยภาพยนตร์ควรมีเสรีภาพขนาดไหนที่จะไปแตะเรื่องการเมืองเรื่องชาติเรื่องศาสนาเรื่องพระมหากษัตริย์และเรื่องความขัดแย้งฮะ
ผมว่าภาพยนตร์หรือว่างานศิลปะอื่นไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมอะไรก็แต่ มีเสรีภาพเต็มที่ที่จะต้องแตะได้ในในในทุกประเด็น ส่วนความสำคัญมันอยู่ที่สาธารณชนจะเป็นคนตัดสิน นะครับคือถ้ามันแรงเกินไปเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดภาวะอื้อฉาวขึ้นนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันมันสังคมไทยเนี่ยมันกึ่งกึ่งหนึ่งเนี่ยอีกหน่อยพรบพุทธศาสนาจะออกมาแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยนะความเป็นรัฐจารีตก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งซึ่งมันไม่ใช่จารีตในเชิงของของ ตัวตัวกฎหมายอย่างเดียวมันเข้าไปถึงในตัวกระบวนการความคิดของเราเนี่ยจะมีการโยงอย่างเงี้ยนะครับว่าสีแดงเนี่ยแทนนั้นแทนนี้ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวภาพยนตร์นะครับมันสิ่งที่อยู่ในในกระบวนการความคิดของคุณ นั้นไอ้การถูกครอบงำหรือการถูกประกอบสร้างทางความคิดต่างๆเหล่านี้นะครับผมว่ามันคือปัญหาหลักของสังคมเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าช่วงเวลาตอนนี้ในช่วงที่มันมีความแตกแยกหรือมันมีความไม่ปองดองจริงๆมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะปองดองเนี่ยนะครับก็คือเปิดโอกาสให้เสรีภาพทำงานอย่างเต็มที่เลยในในทุกองคาพยพเปิดโอกาสให้คนได้คุยกันไปเลยนะครับคุณไม่เห็นด้วยยังไงคุณก็ก็ก็ให้มันมีการวิพากษ์วิจารณ์คือ เปิดในที่สุดแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับให้คนชมคนจำนวนมากอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่อย่างน้อยเขามีเสรีภาพที่เขาตัดสินด้วยตัวเขาเอง เขามีเสรีภาพที่จะด่าจะชื่นชมหรือจะอะไรก็แล้วแต่ด้วยตัวเขาเอง คือคือมันมันค่อนข้างผมคิดว่าถ้าสมมติว่าจะเรียกร้องได้นะครับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการแบนเรื่องนี้เนี่ยมันต้อง สังวรนิดนึงก็คือว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยการแบนสิ่งใดก็ตามเนี่ยมันมักจะเป็นตาบาปหรือรอยแผลเป็นอันน่าขบขันของยุคสมัยเสมอ เอาเอาเอาวรรณกรรมก็ได้นะครับซึ่งผมเคยชินอย่างเงี้ย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด นี้รัฐบาลจีนเนี่ยนะครับซึ่งเปลี่ยนจากระบบ เจ้าขุนมูลนายมาเป็นระบบสาธารณะใหม่ๆเนี่ยแบนหนังสือหรือวรรณกรรมเยาวชนเล่มหนึ่งชื่อว่า Alice in Wonderland ของ Lewis Carroll นะครับด้วยเหตุผลง่ายมากเลยคือในเรื่องนั้นเนี่ยตัวละครที่เป็นสัตว์เนี่ยมันสามารถพูดหรือทำได้เหมือนมนุษย์แล้วกลัวว่าถ้าให้เด็กอ่านเนี่ยเด็กจะให้คุณค่าของสัตว์เนี่ยเท่ากับมนุษย์ ซึ่งซึ่งซึ่งมาวันนี้พอเรากลับไปอ่านเหตุผลการแบนเนี่ยเราเราก็รู้สึกว่ามันขบขันนะใช่ไหมครับอีกสักสิบปีข้างหน้าถ้าคุณไปใช้เหตุผลว่านะภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้สีแดงมากเกินไปนะครับหรือภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีคำว่า get out หรือภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีมีมีสัญลักษณ์อื่นซึ่งซึ่งซึ่งมันจบไปกับยุคสมัยแล้วเนี่ย ในขณะที่ภาพยนตร์มันต้องดำเนินต่อไปนฤมิตศิลป์ทั้งหลายแหละที่เป็นที่ผลิตผลสังคมเนี่ยเราก็จะอยู่ในภาวะขบขัน
ครับ ครับ
อืม
ผมผมเหลือเวลาน้อยมากแต่มีคำถามใหญ่อยากจะถามทิ้งท้ายให้ทุกท่านตอบกันสั้นๆว่าตกลงสังคมไทยมันโตพอหรือยังที่เราจะสามารถเสพศิลปะด้วยความมีเสรีภาพหรือมันต้องมีใครสักคนหนึ่งองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่จะคอยบอกเราว่าอะไรเราควรดูอะไรควรชมและอะไรเราควรฟังครับอาจารย์สกุล
อืม
องค์กรศิลปะเราต้องเข้มแข็งนะครับคุณภิญโญต้องเข้มแข็งพวกเราที่ทำงานศิลปะก็ต้องเข้มแข็งอย่าสยบยอมผมต้องบอกอย่างนั้นเมื่อเราถูกกระทำเราต้องต่อสู้เราจะชี้แจงแบบนี้แหละครับว่าในความเป็นศาสตร์และศิลป์มีความหมายของมันอยู่
ครับ
ถ้าพวกท่านก้าวล้ำเข้ามาในการทำงานของเราท่านก็ต้องรู้ในศาสตร์และศิลป์ของเรานะครับว่าแท้จริงมันคืออะไรและนั่นคือสัจธรรมที่สำคัญที่สุดที่มนุษย์เราจะต้องพึงมีต่อกันไม่นั้นศิลปะมันคือศิลปะคือสิ่งที่ครองโลกอยู่ท่านอาจารย์ศิลป์ก็บอกว่าศิลปะยืนยาวและชีวิตสั้นเพราะนั้นจะเป็นอย่างอาจารย์ต้นบอกแล้วครับว่าแล้ววันหนึ่งมันจะกลับย้อนมาเป็นรอยแผลที่น่าอับอายของชีวิตของคุณเองถ้าคุณทำศิลปะมีสิทธิ์ที่จะกระทำอะไรได้แม้แต่คุณอิงที่ทำอะไรบางอย่างออกไปเนี่ยนั่นก็เป็นเชิงชั้นในการเขียนบทซึ่งเป็นเสรีภาพในการกระทำนะครับที่จะดัดแปลงคุโรซาวะยังทำทำซามูไรจาก
ครับ ครับ
จากคิงเลียแล้วก็มาทำเป็นรันนะครับมีโทรนบัตรมี
ครับ
คาเกมุชาอืม
หน้ากากของ คาเกมูชา แบงเควตที่จีนทำอะไรต่างๆหรือออสเตรเลียทำเป็นแก๊งสเตอร์ที่สำคัญมากสำหรับแมคเบธทุกอย่าง
ครับ
บ่งบอกถึงถึงเจตนาของหรือเจตจำนงหรือพลังแห่งเจตจำนงของศิลปินนะครับที่จะสร้างงานขึ้นมาถ้าพวกเราอ่อนแอเราจะต้องถูกเหยียบย่ำแบบนี้และถูกกระทำมันเหยียบย่ำหัวใจนะครับคุณภิญโญแล้วมันคือเหยียบย่ำศาสตร์ที่เราเคารพรักอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ครับ ครับอาจารย์นพมาศเชิญครับ
ค่ะเอ่อฉันสรุปสั้นๆเลยก็แล้วกันนะคะในแง่ของศิลปะเนี่ยฉันเชื่อว่าคือจริงๆแล้วมีทฤษฎีเรื่องอย่างนี้เลยความดีและความงามเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าถามว่าอะไรที่มีศีลธรรมหรือไม่มีเอ่อถ้าหนังดีไม่มีศีลธรรมได้ไหมไม่ได้ ค่ะเอ่อศิลปะที่ดีคือศิลปะที่มีศีลธรรม
ครับ
อันนี้คือความจริงแล้วสอนได้อีกวิชาหนึ่งนะคะเป็นเป็นวิชา
ครับ
Art Appreciation อีกหนึ่งวิชาขอพูดสั้นๆ
อืม โดนอีกเทอมนึงฮะอาจารย์
ค่ะขอพูดสั้นๆแค่นี้แล้วกันค่ะ
ครับ ครับครับคุณหญิงเชิญฮะ
น่าสนใจอาจารย์พูดเรื่องศีลธรรม เพราะเพื่อทำให้จำได้ว่ากรรมการท่านหนึ่งก็บอกว่า
ครับ
คุณขอสอเสือส่งเสริม แล้วทำไมคุณคิดว่าหนังเรื่องนี้มีศีลธรรมตรงไหน อ่าคุณหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีศีลธรรมเหรอ เราสองคนก็มองหน้ากันหน้าวันกับคุณมานิตบอก คือศีลธรรมสังคมไทยนี่คิดว่าคือนั่งพับเพียบเรียบร้อยไหว้ผู้ใหญ่ บางทีอาจจะเป็นเรื่องหน้าไหว้หลังหลอกก็ได้นะคะที่มาเรียกศีลธรรมกันทุกวันนี้อย่ากินเหล้าอย่าสูบบุหรี่อะไรมันเป็นเรื่องจริตทั้งสิ้น จริตทั้งสิ้น ศีลธรรมหนังเรื่องนี้บอกว่าจงอย่าโลภมากอย่าไปทำร้ายคนอื่นเพื่อจะเอาสิ่งที่ตัวเองอยากได้ใช่ไหมคะอันนี้ศีลธรรมนี่เป็นเรื่องไม่โกงกิน ไม่ไม่คอร์รัปชัน เอ่อไม่ฆ่าตัดตอนอันนี้ไม่ใช่ศีลธรรมเหรอฮะมันไม่ได้สอนศีลธรรมหรือ นะฮะแล้วสำหรับดิฉันภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายมากเลยเพราะแต่ละเรื่องเนี่ยมันสองปีของชีวิตเราอย่างต่ำสองปีโยนไปเลยนะคะ เรา ฝั่งหนึ่งเนี่ยคุณมีโฆษณา คุณไม่มีรถแบบนี้คุณไม่มีบ้านแบบนี้คุณไม่ใช่มนุษย์ มึงไปตายดีกว่านะฮะเอ่อเกมโชว์ เอ่อละครน้ำเน่า อาหารขยะ ต่างๆซึ่งเราไม่ได้ตัดสินนะฮะ ขนมขบเคี้ยวมีที่ของมันแต่ขณะเดียวกัน วัฒนธรรมฝรั่งตะวันตกอะไรที่คุณอยากได้ที่คุณรับมากันอย่างสบายๆขบเคี้ยวเล่นเนี่ยมันก็เยอะแยะแล้วทำไมที่เป็นกะทิของเขาคุณต้องมากีดกั้น ทำไมเราจะทำอะไรที่มันทำให้เกิดสมดุลอีกด้านหนึ่งพูดอยู่ได้ว่าเด็กไทยโง่ลงโง่ลงโง่ลง ไอ คิว ต่ำลงจนต่ำกว่าเฉลี่ยของโลกแล้วนะคะ
ครับ
นี่เป็นวิกฤต
ครับ
นะคะนี่เป็นวิกฤตแล้วทำไมเราจะทำอะไรที่ มันเป็นวิตามิน เสริมปัญญาไม่ได้อันนี้จริงๆมัน ชาวบ้านเนี่ยที่ดูลิเกน่าจะดูรู้เรื่องมากกว่าคนในเมืองอีกนะคะเพราะว่ามันเป็น
ครับ
บทกวีใช่ไหมฮะชาวบ้านเขายังเข้าใจยังมีสัมผัสกับตรงนี้ได้มากกว่า
กลับทุกท่านห้ามขยับครับเพราะว่าหมดเวลากราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณ
ท่านผู้ชมครับและทั้งหมดคือตอบโจทย์ในคืนนี้ครับคุยเรื่องเชคสเปียร์ Must Die แล้วคิดว่าคงไม่มีใครเอาไปฟ้องครูอังคณาสวัสดีครับ